พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพาม
สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนนะครับผม เปิดมาก็มาเก็บ AirDrop เลยนะทุกคน มาเก็บเหรียญเลยอะ คือ ผมลงมาตบเหรียญนะทุกคน มาลงลงมาตบเซิร์ฟป้องกันนะ แต่ว่าพอดีว่าผมอะ ไปต่างจังหวัดมาทุกคน วันนี้มาถึงก็เนี่ย เป็นวันชิงเหรียญเลยอะกลับมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่มีช่วงต้นๆให้ดูนะ ก็ขออภัยด้วยละกัน นั่นแหละ ตอนนี้แอร์มันตกสองที่อะทุกคน มันมีที่ airport ที่ผมมานะ แล้วก็ที่เกาะใหม่ ก็แยกไปเหมือนเดิมทุกคนสองสองกลุ่ม อืมตอนนี้ผมก็โมรถมาใหม่แล้วทุกคน แบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นรถรถแบบทะลวงนะทุกคน ถ้าเจอใครขับรถมา ผมจะ ใส่เลยนะ คันนี้มันเอาไว้พังรถได้นะ แล้วก็ มีความถึกพอสมควร แล้วก็นั่งได้สี่คนทุกคน ผมมาโมมาใหม่ ไอแดง นิวไอแดงทุกคน จะถูกจะแพงขอรถแดงไว้ก่อน ก็ ผมมาถึงเร็วนะ ตอนเนี้ย แอร์ตกผมก็ขับมาเลยอะ คิดว่ายังไม่มีใครมา แล้วก็ผมคิดว่าจะให้น้องๆเขากันไว้อะ ผมก็จะดักอยู่ตรงแอร์นี่แหละ ก็รอดูเหมือนกัน ตอนนี้แอร์ก็น่าจะกดไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้มันมีแอร์ของเซิร์ฟเลยนะ เหมือนใครมากดไว้ก่อนไม่รู้อะเออ ก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูต่อ เซิร์ฟนี้เจอใครผมยังไม่รู้เลยทุกคน แต่คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อไม่ใช่คนไทยอะ รอบนี้ผมมาลงโซน พี ซี เลยนะ ช่วงนี้โปรเยอะมากอะลงไปเซิร์ฟไหนก็เจอแต่โปรนะ เหมือน คือมันลง พี ซี เนี่ยเหมือนจะยังพอรอดอะ ลงตบเนี่ยไม่ค่อยเจอไม่เจอโปรเลยทุกคนตอนเนี้ย แต่ว่าถ้าไปลงต้นเนี่ยโอ้โหโปรแบบ เถื่อนมากอะ ต้องใช้คำว่าเถื่อนมากๆอะ เรามาอยู่ในจุดที่แบบ อยู่ยากขึ้นขึ้นไปกันทุกทีทุกทีแล้วทุกคนตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวรอแอร์ก่อน ชิวๆทุกคนนั่งในรถไม่ต้องกลัวตาย ไม่งั้น ออกไปนอกรถเนี่ยเดี๋ยวตายงงๆรถรถถังก็มี อะไรอย่างเงี้ยรถถังนี่ดอกเดียวร่วงเลยนะชุดหงชุดไฮเอาไม่อยู่นะทุกคน เหมือนจะสงบว่ะ ยังไม่เจอศัตรูนะ ตอนนี้ เออทุกคนมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดแอร์เฉยเลยเว้ย <laughs> ต้องมานั่งนับเวลาใหม่หมดเลยเนี่ย รอไปเกือบสิบนาทีอยู่แล้วผมก็เลยสุดท้ายผมเลยโดดออกมามายิงรอบนอกดีกว่านะ เหมือนคนจะไม่เยอะอะ เขาแบบ เขาดันเข้าไปไม่ได้อะเออ ผมเลย บินออกมายิงกับเขาข้างนอกดีกว่า เขาเข้าไปข้างในไม่ได้เลยอะ ข้างหน้ามีคนวะ นี่ไง โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย ศัตรูล้มแล้ว โดนเซอร์ไพรส์เกือบตาย สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนจะคุมได้นะทุกคน คนที่เขามาชิงด้วยก็โดนยิงตายรัวๆเลย บางคนก็เป็นตัวเปล่ามาแล้วอะ ไม่ได้ถือปืนละ ก็ไม่น่าอันตรายอะไรมากนะ ตอนนี้รถก็ยังรออยู่ที่แอร์อยู่นะ บีก็รออยู่ที่แอร์ ไม่น่ามีปัญหาอะไร สบายๆทุกคน แอร์รอบนี้ โดดเข้าหลัง โดดเข้าหลัง เนี่ยเอายูซี่วิ่งแล้วอะเซิร์ฟป้องกันยูซี่มันชอบไม่ตกไงติดตัวกลับไปด้วยอะ มันรูดชุดไฮแตกนะทุกคน ถ้าไม่ระวังบอกเลย ใกล้ถึงเวลาละเราก็กลับมาที่ แอร์นะทุกคน เหมือนจะมีคนพอจะวิ่งเข้ามาได้นะแต่ก็ไปไม่ถึงหรอก ก็ ทางฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแอร์ รอบนี้เหมือนจะได้สองเหรียญเหมือนเดิมนะทุกคน ตอนโจรโอ้โห โดนรถถังต่อหน้าผมเลยวะ ดึงไม่ทัน โอ้ของเก็บไม่ได้อีกเต็ม อ้าวรถทำไมรถสีตกวะ เมื่อกี้ยังสีแดงอยู่เลย อะไรวะเนี่ย ได้ของจาก airdrop มาด้วย เฮ้ยทุกคนได้เหรียญมาเรียบร้อยก็กลับบ้านกันดีกว่านะ ไอ้แดงผมกลายเป็นไอ้หนิมแล้ววะไม่ใช่ไอ้แดงแล้วเนี่ย ทำไมกลายเป็นไอ้หนิมวะ โอ้ยิงไม่ขาดสาย รถถังมั้งเนี่ย
Twenty-four hours later.
ทุกคนหลังจากไล่เคลียร์เซิร์ฟไปนะทุกคน น้องบอกมาเจอบ้านขุมทรัพย์ว่ะก็เลยเรียกผมมาช่วยขนของนะ ตอนนี้น้องตอนนี้บ้านเอ้ยคน มาไงครับเนี่ย ตอนนี้น้องเขาไล่ไล่เคลียร์เซิร์ฟอะแล้วก็หายไปหลายบ้านเลยนะทุกคนผมเอง ไม่ได้อยู่ raid กับเขาเลยว่ะบางทีเขา raid ตอนเช้าอะไรเงี้ยผมก็ ทำงานอะไรเงี้ยทุกคนไม่ได้มา ก็นั่นแหละมาเท่าที่ผมมาได้แล้วกันเนาะ คือผมจะบอกกำลังจะบอกว่าผมไม่ได้เล่นทั้งหมดอะไอ้ที่เห็นความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะเออน้องๆเขาเล่นกันผมก็แค่มาบ้างนะเซิร์ฟเนี้ยถือว่ามาน้อยมากเลยเซิร์ฟเนี้ย เนี่ยน้องก็พามาดูนะบอกว่าบ้านนี้แบบ เหมือนเขาแอบเผาแร่ไว้เว้ย เออพอ raid มาแบบช็อกอะ ไหนดูดิช็อกจริงเปล่า แต่ตอนเนี้ยช็อกเหมือนกันขึ้นไม่ได้เนี่ย ขอบันไดก่อน คือเซิร์ฟมันก็ปลดเวลา raid แล้วนะป้องกันตอนนี้ก็ raid ยี่สิบสี่ไงก็เข้าทางพวกผมแหละ บอกเลย ไหนดูซิมีอะไร โอ้โหเหล็ก เยอะอยู่เหล็กไฮก็เยอะ เขาน่าจะมาแอบเผาไว้ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นช่วงเวลาของป้องกันไง เออยังแบบว่ายังไม่ปลด raid อ่ะ มันก็ยังพอจะแบบกันได้อะไรอย่างงี้มั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรับไปดูแลต่อดีกว่านะ เดี๋ยวคาบหนีก่อน เผื่อโดนยิงตายยังจะพอมีอะไรกลับไปบ้างนะ เหล็กไฮก็เยอะสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยอ่ะ ก็ น้ำมงน้ำมันโอ้โห นี่ของในบิวเอง โอ้โหกำ เยอะ กำเยอะอยู่นี่อ่ะ นี่ก้อนเหล็ก กระสุน น้ำมัน โอ้เต็ม เหมือนฟ้าเขาเอะใจอ่ะ ก็เลยมาเลทดูนะ ภูมิใจใหญ่เลยทุกคน ฟ้าเลทคนเดียวเนี่ยโอ้โหเรียกผมมาขนนะผมไม่ได้ช่วยเลยนะอันเนี้ย เดี๋ยวครับดินปืนหนีก่อน เดี๋ยวผมจะอะไรครับได้ผมจะคราฟไปให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวอันไหนที่ ขนได้ก็ขนนะ มันจะได้ประหยัดที่ด้วย แล้วก็เผื่อตายด้วยจะได้ได้ดินปืนกลับไป แค่ของที่คราฟหนีไปนี่ผมว่าก็โคตรจะคุ้มแล้วเนี่ย ใช้ระเบิดแค่ไม่กี่ลูกเองมั้งฟ้าบอก โอ้โหดูดิ เหลืออีกเยอะเลย โอ้โหดินปืนเต็มไปช่องหนึ่งว่ะ ก็เอาทุกอย่างอะ บ้านหลังแค่นี้ของเยอะมาก ไม่เสียเที่ยวเลย หรือทุกคน เราก็เอาของกลับบ้านดีกว่า ช่วยช่วย น้ำมันเหลือ ไม่น่าถึงบ้านเดี๋ยวเติมให้ก่อน อืม สักร้อยหนึ่ง ไป ทุกคน หลังจาก ขนของอะไรนะน้องมันก็ไป raid บ้านมาหมดแล้วอะจนเหลือบ้านหลังนี้อยู่หลังสุดท้ายแล้วนะนี่คือบ้านหลังสุดท้ายของเซิร์ฟนี่นะที่เป็นหลังใหญ่ๆบ้านหลังที่เขามาชิงแอร์อะไรพวกนั้นคือเป็น raid ออกหมดแล้วนะ เหมือนเขามา raid แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันมีโดน raid ด้วยนะทุกคนบ้านผมอะแต่ผมไม่ได้อยู่กันก็เลยไม่มีคลิปให้ดูนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างไงอืม ไปเที่ยวมาด้วยอะไรด้วยนะกลับมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมเเนี่ยมันมันมานวดละหลังสุดท้าย คือเขายิงคมเหมือนกันนะฝั่งฝั่งเนี้ยมีคนคนยิงคมมากเลยทุกคนต้องระวังดีๆเลย อืม ยูซี่แตกว่ะ มันดิเพราะเขาเขาจะเล่นกันในกรงทุกคนแล้วพอเนี่ยพอมีใครแตกเขาก็จะส่งตัวเปล่าวิ่งมาเอาของกลับเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะ
ศัตรูล้มแล้ว
คือผมตั้งใจจะมายิงเอาของเผื่อจะเสียของให้พวกนี้เอาเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหจะออกมาใหญ่เลยว่ะ ตั้งบล็อกวางยิงยากนะนะ ระยะนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวเปล่ายิงยากตายยาก ถ้าตัวเปล่าก็พอได้อยู่ สองมันก็ตายแล้วไงตัวเปล่า ตัวที่อยู่ในกรงก็ยิงคมทุกคน โผล่มากไม่ได้นะ
ศัตรูล้มแล้ว
อืมตัวเปล่าพอยิงตายอยู่ จะเก็บของให้ได้อะ ก็นวดดูเชิงไปก่อนนะว่าจะเลทนั่นแหละแต่ว่า คือเขาพอจะเลทเขาก็ออนกันเยอะไง ระเบิดผมมีไม่พอนะ ถ้าเขากันอยู่เนี่ยเลทไม่ไหวมีเขามีป้อมหลายป้อมเลย ก็ต้องนวดนวดกันไปก่อนแหละ โอ้ไม่โดน โอ้ไม่โดนเลย เออล่วง
ศัตรูล้มแล้ว
เอ้ยตาย ไม่ได้ลงตบมาสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะทุกคน ก่อนหน้านี้ลงตกไปก็โดน โดนเจ้าเซิร์ฟเขา raid ออกมา อืม อันนี้มาเปลี่ยนมาลงก็เลยย้ายมาลงในป้องกัน พี ซี ดูบ้างนะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยทุกคน บางทีก็ ไปโซน อี ยู ไปโซน อะไรนู่นนี่นั่นน่ะ หาอะไรใหม่ๆ แต่รอบนี้น่าจะเจอแบบไม่น่าใช่คนไทยอ่ะ ผมคิดว่า เหมือนเขาก็เล่นกันแค่นี้แหละ เขาก็ไม่ได้ตามใครมาช่วยนะ ดูทรงแล้ว แคนชนแคนนะทุกคน
ศัตรูล้มแล้ว
อืม หิวของจัดเลยนะพวกนี้ ไกลมาก ยิงไม่ไหว <laughs> สุดท้ายเขาก็ได้ของน้องไปเนาะ น้องคนที่ตายไปอยู่น้องยูซี่อ่ะ เพชรอ่ะ สมาชิกใหม่ทุกคน เพิ่งมาเข้าแคนผม
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เสียของไปเยอะแล้วนะ <laughs> เอามานวดเขาเนี่ย โอ้โหโดนเขายิงไปหลอยไปหลายเซตแล้วเนี่ย ฝั่งนู้นคมมากเลยมีอยู่คนหนึ่ง คนชื่อโยอ่ะ ยิงคมมากเลยทุกคน เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะ คนนี้จะเป็นตัวทำ ตัวทำเกมเลยอ่ะ ของฝั่งนู้น คนอื่นน่ะไม่เท่าไหร่นะ ชอบเอาตัวเปล่ามาวิ่งไปวิ่งมา แต่ไอ้คนเนี้ยมันอยู่ในกรงแล้วมันแบบ โหโผล่นิดเดียวตายอ่ะ พวกผมนี่ต้องระวังดีๆเลย หลบมุมดีๆเลยอะ ไม่หลบนี่ ไม่รอด เขาเริ่มออกมากันบ้างแล้วทุกคน
ศัตรูล้มแล้ว
เออ นี่แหละไอโย ตอนอยู่ในกรงนี่ยิงอย่างโหดเลยอะ ผมต้องดักรอบๆนอกหน่อยนะ เหมือนเขาจะเริ่มวิ่งออกมากันเว้ย ไม่เอาปืนออกมาด้วย
ศัตรูล้มแล้ว
นี่ไงมาอีกแล้วโย จะมาหลอยวะ หลอยผมตายไปเยอะแล้วอะ เอาจริงๆ ขึ้นบนดีกว่า คอย cover หลังให้อีกทีนะมันเหมือนไอ้พวกนี้จะมาดักหน้าประตูอะไรอย่างงี้แล้วอะ ทำ ทำท่าเหมือนจะเลทหรือเปล่า เออล่วง อืมเนี่ยตัวเปล่าทั้งนั้นเลย พยายามจะวิ่งมาเอาของหลอยของเนี่ยพวกเนี้ย ซ้ายมาอีก เฮ้ยตัวนี้มีเกาะเว้ย เออตาย นี่ตัวเปล่า นี่โดนหัวว่ะ มีแต่ตัวเปล่าทั้งนั้นเลยเว้ย แหมพอ ออกแต่ตัวเปล่าแต่พวกผมแตกทีนะโอ้โหกรูนเข้ามาเก็บของ เหมือนน้องจะไปสะกิดกำแพงว่ะเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยโคบใกล้ๆดีกว่านะนี่มาอีกแล้วโย โอ้โหไม่โดน เห็นหัวนิดเดียว สะกิดสะกิดกำแพง กลัวเขาโดดลงมาข้างหลังว่ะ วงแตกเลยนะ ลากป้อมลงมาอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลททุกคนสะกิดเรียกเฉยๆยังไม่ได้เลทจริงของระเบิดไม่ได้ยังไม่ได้ขนมาเลยนะขนตอนแรกขนมาขนกลับไปก่อนนะ ดูทรงแล้วน่าจะยังเลทไม่ได้ พวกผมเล่น safe safe นะทุกคน โอ้ยนี่เรียบร้อยโดนลากป้อม เอาเวนพวกเดียวกันนึกว่าศัตรูอีก ลากป้อมว่ะ โอ้ยปืนบุ๋งก็มา วงแตกเลยเห็นไหม <laughs> นี่ทำท่าจะลากป้อมอีกแล้ว เขาทำทรงบ้านเหมือนแบบโดดกระโดดเอาป้อมลงมาได้ตลอดเวลามุมไหนก็ได้แล้วเขาวางฐานไว้รอบบ้านเลย คือแปะตรงไหนก็ได้เลยนะฐานเขาเนี่ย โดน ต้องระวังดีๆอ่ะ เดี๋ยวหามุมยิงให้เพื่อนดีๆก่อนดีกว่า เออ มุมนี้อ่ะผมว่ามุมนี้เหมาะ นี่ ได้อยู่มุมนี้ได้อยู่ อืมไม่ตาย เนี่ยทำท่าเหมือนจะลากอะไรลากป้อมอะ อื้อหือตัวบินไม่โดน โอ้โหโผล่นิดเดียวตายเลย เนี่ยโยยิงผม กลับมากู้ของกัน โยนต้องระวังดีๆทุกคนเขาแม่นอะ โผล่แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวจะแตกเอาง่ายๆนะ คมจัดคมจัด วางบล็อกก็ไม่ได้วะ แต่ยังไงก็หลบเดี๋ยวหลบดูมุมนี้ไว้ให้แหละผมว่ามุมนี้ดีว่ะมันมันดูได้กว้างดีนะ ยิงแทนยิงให้เพื่อนได้อะ ประจำมุมนี้ไว้ก่อนดีกว่า เขาก็ไม่ซ่อมบ้านนะ นี่จะอ้อมไหมไอ้นี่ ก็รอดูไปนะทุกคน พวกผมชอบอย่างเงี้ยเล่นมันนวดๆว่ะหลังๆอ่ะ เหมือนมายิงอย่างเชิงกันก่อนเลยไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลทไง คนกันเยอะเลทไงก็ยากทุกคนไม่แตกไงเปลืองระเบิด เฮ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โห เรียบร้อย เล่นบ้องเลยว่ะ แม่งรู้นะว่ามุมนี้มัน แบบเป็นมุมที่แม่งเสียเปรียบแม่งยิงผมก่อนเลยอะ